จำเป็นต้องรัฐประหารหรือไม่ ณัฐวุฒิบอกว่าโอ้ยเดี๋ยวก็คนก็ออกมาโจมตี <laughs> ผมว่าคนที่เขาเขียนรัฐธรรมนูญเขารู้หมดแล้วนี่เขาทะลุถึงท้ายทอย ว่ามันจะเป็นแบบนี้ เขามีการเตรียมการไว้ทุกอย่าง นะฮะ ซึ่งระบุอยู่ในรัฐธรรมนูญทั้งหมด ผมเรียนย้ำว่าทั้งหมดเลยนะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันจะเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ ไม่ต้องใช้กำลัง <coughs> ไม่ต้องใช้ทหาร ไม่ต้องใช้ทั้งนั้นเลย ว่าไปตามหลักกฎหมายเลย ชัวร์ๆตรงๆ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะเป็นเรื่องของณัฐวุฒิใสยเกื้อ ปากกล้าขาสั่นฮะบอกว่าไม่กลัวรัฐประหารพร้อมจะสู้รัฐประหาร นะฮะไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะโต้กันไปโต้กันมาในช่วงเลือกตั้งแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์ แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
กับตาลปัตรครับคนไทยทั้งแผ่นดินตั้งใจฟังผมนะ
ฮะ
เผด็จการเนี่ยเราเคยว่าเขายึดอำนาจมา
อืม
แต่เมื่อมาผ่านกระบวนการเลือกตั้งครั้งที่หนึ่ง
อืม
ครั้งที่สอง
อืม
เราจะเรียกอย่างนั้นไม่ได้มันไม่มีความยุติธรรม
ครับ
เราเรียกได้ว่าอนุรักษ์นิยม
อา
คนบางคนก็ไปบอกว่าอนุรักษ์นิยมล้าหลังไม่จริง
ฮะ
อนุรักษ์นิยมของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ล้าหลัง
อา
ท่านดู EEC
ฮะ
ท่านดูนะ
อ่ะ
เดี๋ยวสิอย่าเพิ่งบัตรอย่าเพิ่งเบรกผม
อ่ะ <laughs>
จริงๆให้ผมพูดบ้าง
เดี๋ยว
เอาสั้นๆนิดเดียวสั้นๆนิดเดียว
ท่านดู BCG
เออ
เป็นโครงการที่โลกยอมรับเลย
ฮะ
แล้วก็ถ้าผมจะบอกว่าอนุรักษ์นิยมยุคพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นอนุรักษ์นิยมศิวิไลสู่ความก้าวหน้า
อา
ไอ้ที่บอกว่า8ปีไม่มีผลงานแล้วจะย่ำแย่ไม่ใช่
ฮะ
การสร้างบ้านเนี่ยโครงสร้างพื้นฐานใช้เวลามากที่สุดแต่หลังจากวางพื้นฐานเสร็จแล้วอีก2ปีที่เหลือ
อ๋อ เดี๋ยวได้เห็น
แค่ก่อกำแพงกับขึ้นหลังคาผมฟันธงเลย
อา
ท่านทำได้1,000,000%ตอนนี้ดูนะเปิดประเทศเนี่ยท่านกล้าเปิด
เออ
ท่านที่ยังมีโควิดแล้วคนชมทั้งโลกว่าท่านดูแลโควิดดีมาก
เออ
แล้วคนไทยทำไมมาด่ากันเองอันนี้คือสิ่งที่อยากให้ความยุติธรรมกับพลเอกประยุทธ์
อ๋อ โอเค
เพื่อไทยคุณแพทองธารมายังไง
ครับ
ก็มาตามกระบวนการพิจารณาของกรรมการบริหาร
อืม
สิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นมันสะท้อนความไม่ปกติของระบบการเมืองในประเทศนี้
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆมันสะท้อนว่าการยุบพรรคการเมืองการตัดสิทธิกรรมการบริหารการเมืองกันง่ายๆ
อืม อืม
การทำให้พรรคการเมืองอ่อนแอ
ครับ
การทำลายระบบการเมืองในระบบรัฐสภาให้ล้มลุกคลุกคลานเสียหายเนี่ยมันก็เลยฟ้องมาเป็นภาพที่ปรากฏนะฮะ
อื
คือคุณแพทองธาร ถ้าหากว่ากรรมการบริหารพรรคไม่มีมติ
อ่า
วันนี้ก็เป็นแคนดิเดตนายกไม่ได้นะและถ้าหากประชาชนไม่เลือก
ครับ
ก็ไปต่อไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อ
ส่วนว่าพรรคเพื่อไทยจะฟังใครคนเดียวหรือไม่
ครับ
ก็ผมยืนยันแล้วว่ามันมีกรรมการบริหารมีคนทำงานอยู่
ห้องแอร์ไหมฮะเมื่อกี้คุณสรวุฒิบอกอยากคุยกับคนในห้องแอร์
ผมขออนุญาตนิดเดียวนะฮะนิดเดียว
ในพรรครวมไทยสร้างชาติไม่มีคนนั่งอยู่ในห้องแอร์เหรอ
เอา
คุณคิดว่าคุณพีรพันธ์เนี่ยคือคำตอบสุดท้ายของพรรครวมไทยสร้างชาติจริงหรือเปล่า
เอาจำนำข้าวนิดหนึ่งก่อน
นิดเดียวนะคุณหมอจะ
นิดเดียว
move on แล้ว
ประมาณ1 นาที1 นาที 1 ถึง 2 นาที
ครับ
ผมยืนยันนะครับว่าโครงการจำนำข้าวไม่ใช่คำขวัญวันเด็ก
ครับ
แต่โครงการจำนำข้าวคือโจรไม่สำนึก นั้นเวลาถ้าโจรไม่สำนึกเราก็ต้องมาอธิบาย
โอ้ อืม
เมื่อสักครู่ที่คุณณัฐวุฒิพูดบอกว่าโครงการรับจำนำข้าวศาลพิพากษาว่าไม่ผิดไม่จริง
อืม
โครงการรับจำนำข้าวศาลพิพากษาออกมาเป็นประเด็นแยกเป็นต้นน้ำ
ครับ
ต้นน้ำก็คือการที่เอาข้าวเข้าไปเนี่ยเข้าไปจาก
อืม
นามาลงสีเนี่ยมีการทุจริตศาลพูดนะฮะ
ครับ
กลางน้ำข้าวเปลือกเป็นข้าวสารมีการทุจริต
อืม
ปลายน้ำเป็นการระบายข้าวแบบจีนสุจีมีการทุจริต
ครับ
ถูกแล้วมีการทุจริตในทุกขั้นตอนเพียงแต่ขั้นตอนต้นน้ำกลางน้ำศาลบอกว่า
อืม อืม
มีเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติดูแลถือว่าเป็นความรับผิดชอบของเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติ
อืม
ณัฐวุฒิ ใสยเกื้อฮะซึ่งเป็นผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไม่สามารถลงสมัครเลือกตั้งได้นะครับเพราะเป็นผู้ต้องหา ติดคุกเด็ดขาดมาได้โพสต์ข้อความทาง Facebook ว่าเห็นหลายสื่อวิเคราะห์กรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยกเนื้อเพลงพระราชนิพนธ์บางท่อนมาพูดกับทหาร นะฮะประมาณว่าเป็นสัญญาณของสถานการณ์บางอย่างหรือไม่ ผมว่าไม่มีอะไรน่าตกใจ และไม่เชื่อว่ามีเหตุการณ์ใดๆมาขัดขวางหรือทำการเลือกตั้งวุ่นวาย เดินต่อไปไม่ได้ ยิ่งการรัฐประหารเลิกเลย ใครหรืออำนาจไหนจะเสี่ยงทำให้พลเอกประยุทธ์อยู่ต่อโดยตัวต้องเผชิญหน้ากับคนค่อนประเทศที่รอการเลือกตั้งเงื่อนไขอะไรที่จะเอามาอ้างก็ไม่มีนะ ทหารอาจถูกสั่งการภายในให้ทำบางอย่างเพื่อเพิ่มคะแนนให้บางพรรค ซึ่งเรื่องแบบนี้จะไม่ปิดลับพอขยับก็จะมีเสียงโวยวายจากประชาชนหรือพรรคคู่แข่ง และผลลัพธ์ก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ต้องการนะครับสิ่งที่ผมมองคือพลเอกประยุทธ์หมดทางไม่มีอะไรใหม่มาขายนโยบายผลงาน เอามาสร้างความเชื่อมั่นไม่ได้ทางสุดท้ายคือ ขายวิชาก้นหีบ ยกเอาเรื่องความไม่สงบมาบังหน้าทำนองว่าบ้านเมืองต้องสงบ และตัวเองคือคนที่จะทำให้สิ่งนี้นะครับ มุกเก่า แต่ ได้แบบนี้ขายไม่ออกแล้วครับเนี่ยณัฐวุฒิ ใสยเกื้อบอกแบบนั้น ก็ เป็นคำพูดของณัฐวุฒิ ใสยเกื้อในขณะที่ ทั้งปิยบุตร นะ ทั้งธนาธรก็บอกปัญหาของ พรรคเพื่อไทยตอนนี้นะเกิดจากไม่สามารถแก้ไขปัญหาการรัฐประหารได้ นะต้องมาเลือกพรรคส้มของเขาเนี่ย จึงจะสามารถแก้ไขรัฐประหารได้ ในขณะที่ ลูกเฉลิมนะก็บอกว่า ก็เรื่องของคุณคุณจะคิดยังไงก็เรื่องของคุณแต่ในเชิงงานสังเคราะห์ต่างกันนะ ประเด็นแรกหลักของฝ่ายซ้ายเนี่ยเขาใช้หลักอะไร ทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรม แล้วก็ เพื่อไทยใช้หลักการต่อต้านการรัฐประหารโดยใช้วาทกรรมว่าเผด็จการ แต่ความจริงคืออะไร การรัฐประหารสิ้นสุดมาเป็นเวลาตอนนี้ก็4 ปี 5 ปีเข้าไปแล้ว น่าจะ5 ปีไปแล้วเขาเลิกรัฐประหารมานานแล้วแต่พวกนี้ยังใช้ทฤษฎี liar หรือทฤษฎีการโกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริงเพื่อ ให้คนลุกฮือมาต่อต้านบอกว่าไปเลือกพวกเขานี่แหละ นะแล้วจะไม่ได้ทหาร แต่เขาไม่สามารถบอกได้เลยนะว่าถ้าเลือกพวกเขาแล้วพวกเขาจะไม่ทุจริต ที่ผ่านมาก็มีการตอบโต้กับหมอวรงค์ นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม นะ ก็ปรากฏว่า ตอบโต้ไปมาเรื่องของ จำนำข้าวณัฐวุฒิ ใสยเกื้อก็พูดอึกอัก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 หาว่าเป็นของเล่นเป็นตุ๊กตาพูดคือพยายามใช้ทฤษฎี liar ไม่มีอะไรแค่การทุจริตนิดหน่อยไม่เกี่ยวถูกดำเนินคดีเพราะการรัฐประหารเดี๋ยวให้ทราบนะคดีจำนำข้าวถูกดำเนินคดีมาก่อนนะก่อนการรัฐประหาร22พฤษภาคมนะ ฮะ ยิ่งลักษณ์หนีไปก่อนการรัฐประหารนะฮะ จำนำข้าว ถูกจำคุกไปก่อนการรัฐประหารนะไม่ใช่ในช่วงการรัฐประหาร คดี ทุจริตจำนำข้าวเนี่ยเกิดขึ้นก่อนนะไม่ใช่เกิดในช่วงการรัฐประหารเนี่ยณัฐวุฒิไม่ได้พูดความจริง นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เขาบอกไม่กลัวการรัฐประหารและไม่เชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จะสามารถมีเหตุอะไรที่จะทำการรัฐประหารได้ผมเรียนหุ้นส่วนเนี่ย คนที่เขียนรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 ซึ่งก๊อกแรกที่เขียนไปทำประชามติมาหลายปีตอนแรก บวรศักดิ์วันโนทำมาแล้วก็ล้มต่อมาก็ ทาง คณะใหม่เข้ามาทำงาน พอคณะใหม่เข้ามาทำงานเนี่ยคุณมีชัยฤชุพันธ์ทำเสร็จเรียบร้อยก็ผ่านประชามติผ่านประชามติเสร็จ ก็มีคนเข้าไปแก้ หลังจากผ่านประชามติ ก็เป็นที่มาของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมอีก128มาตรา แก้เรื่องอะไรในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองเขารู้อยู่แล้วไง รู้อยู่แล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างเงี้ย ประเทศมันจะเป็นอย่างเงี้ย วุ่นวายแบบเนี้ยเข้าสู่การทุจริต เข้าสู่การเลือกตั้งเข้าสู่การซื้อเสียง เขารู้อยู่แล้ว เขาจึงวางหลักเกณฑ์มากมายจนบ่นกันโอ้ยมันเป็นหลักเกณฑ์เยอะแยะหมดนักการเมืองบ่นที่หมายเลย แต่ประชาชนไม่บ่นอ่ะ เพราะอะไรประชาชนได้ประโยชน์ คนเนี่ยเป็นนักการเมืองหนึ่งต้องไปใช้สิทธิเลือกตั้ง สองแกต้องเสียภาษีอย่างน้อย3 ปี นะเนี่ยสองอันละเป็นหลักเลยต้องทำ นะถ้าคุณไม่ทำสองสิ่งนี้คุณไม่มีสิทธิ์ลงเลือกตั้งเลย นี่คนที่เขาเขียนไว้รัฐธรรมนูญเขาคิดไว้ล่วงหน้านี่เฉพาะคุณสมบัตินะ ส่วนถ้าบ้านเมืองวุ่นวาย นะเกิดการจลาจลสองฝ่ายตีกันเหมือนเสื้อเหลืองเสื้อแดง จำเป็นต้องรัฐประหารหรือไม่ ณัฐวุฒิบอกว่าโอ้ยเดี๋ยวก็คนก็ออกมาโจมตี <laughs> ผมว่าคนที่เขาเขียนรัฐธรรมนูญเขารู้หมดแล้วนี่เขาทะลุถึงท้ายทอย ก็มันจะเป็นแบบนี้ เขามีการเตรียมการไว้ทุกอย่าง นะ ซึ่งระบุอยู่ในรัฐธรรมนูญทั้งหมด ผมเรียนย้ำว่าทั้งหมดเลยนะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันจะเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ ไม่ต้องใช้กำลัง <coughs> ไม่ต้องใช้ทหาร ไม่ต้องใช้ทั้งนั้นเลย ว่าไปตามหลักกฎหมายเลย ชัวร์ๆตรงๆโละ ได้เลย แต่ประเด็นคนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนว่ามาตราไหนมานะฮะเอาละแต่ตอนนี้ถึงเวลาหรือยังยังไม่ถึงเวลา นะครับแต่ยืนยันฟันธงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ประชาชนชนะแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูลทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินครา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน